ตาลำแกเป็นคนไทยเชื้อสายเขมรแถบแถบอีสานใต้โดยกำเนิดที่ชอบใช้ชีวิตพเนจรไปทั่วทิศทั่วแดนไม่อยู่อาศัยเป็นที่เป็นหลักเป็นแหล่งเหมือนกับใครๆเขา โดยความที่บ้านเกิดไม่มีญาติพี่น้องหลงเหลืออยู่ ไร่นาทรัพย์สินอะไรก็ไม่มีเพราะว่าแต่เดิมนั้นพ่อมีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์มีเรือนชานอยู่ใกล้กับผืนป่าสมบัติพัสถานก็มีเพียงแค่ปืนกระบอกเดียวที่เป็นมรดกตกทอดต่อๆกันมาเอาไว้หากินไม่ได้ทำให้ต้องอดอยากอะไรใช้เพียงแค่ฝีมือและประสบการณ์ตามความรู้ที่มีในตัวเท่านั้นก็สามารถเอาตัวรอดได้ไม่ต้องไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร จากอีสานไปใต้จากใต้ไปเหนือทุกๆที่ที่มีผืนป่าเพราะนั่นมันเป็นแหล่งหากินหลักๆตามความถนัดของตาลำ ในแถบผืนป่าทางภาคเหนือ มีหมู่บ้านอยู่กลางหุบเขาในดงลึกชาวบ้านไม่มีการเดินทางเข้าออกหรือติดต่อกับหมู่บ้านอื่นๆมานานบวกกับไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้องไปมาหาสู่กันด้วยนั่นก็เพียงแค่สาเหตุส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ไม่เคยมีใครรู้ตาลำดันด้นเดินทางข้ามวันข้ามคืนมืดค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่นด้วยการมัดห้างอยู่บนต้นไม้ สัมภาระก็มีเพียงแค่ถุงใส่เสื้อผ้าไม่กี่ชุด กับปืนยาวคู่กายและกระสุนเห็นป่าเขาบรรยากาศร่มรื่นอุดมสมบูรณ์น่าอยู่อาศัยคิดในใจว่าอายุอานามของตนก็เริ่มจะมากขึ้นผ่านวันผ่านคืนมามากมายแล้วด้วยวัยสามสิบปลายๆหากปักหลักที่ไหนได้สักที่ก็จะได้หยุดพเนจรล่อนเล่เสียที มีครอบครัวลูกหลานจะได้ฝากผีฝากไข้ได้ไม่ต้องเล่ร่อนเหมือนกับตน ฟ้าสางรุ่งแจ้งของอีกวันตาลำก็ออกเดินเท้าเข้าป่าลึกทันที ไม่รู้หรอกว่ามันมีหมู่บ้านอยู่ในป่าลึกนั่นด้วยเหยียบย่ำเข้าไปถึงเขตของหมู่บ้านก็ให้รู้สึกแปลกๆขนลุกชอบกล เหมือนว่าจะมีใครหรืออะไรแอบจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ยิ่งเข้าไปในหมู่บ้านก็ยิ่งแปลกใจเข้าไปอีกแค่รู้ว่ามีหมู่บ้านอยู่กลางหุบเขาป่าลึกขนาดนี้ก็แปลกใจมากพออยู่แล้วกลับมาเห็นชาวบ้านพากันวิ่งเข้าเรือนปิดดานประตูหน้าต่างกันหมด ไม่รู้ว่ากลัวอะไรกับคนแปลกหน้ารอบๆหมู่บ้านก็รกชัดไปด้วยหญ้าและต้นไม้เหมือนไม่ค่อยมีการดูแลกันมากนัก จู่ๆก็มีเสียงปืนระเบิดตูมขึ้นกระสุนพุ่งเข้ากลางหน้าอกของตาลำล้มทั้งยืนแทบไม่ทันตั้งตัว พอรู้ว่าถูกยิงก็รีบพาตัวเองลุกพรวดพลาดวิ่งย้อนกลับไปทางเดิมโชคดีที่กระสุนไม่ได้ระคายผิวหนังแต่กระจุกเสียดไปทั้งล่าง ด้วยอาคมและยันมหาอุดที่กลางแผ่นหน้าอกนั้นช่วยชีวิตเอาไว้ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมชาวบ้านถึงได้ยิงตนเองเข้า เพราะเข้าใจว่ากระสุนปืนนั้นต้องมาจากชาวบ้านในหมู่บ้านเป็นแน่ จะไปถามข่าวข่าวอะไรกับใครเวลานี้ก็คงจะไม่ได้แน่ หนำซ้ำอาจจะถูกชาวบ้านไล่ยิงเอาเข้าอีกและคราวนี้อาจจะไม่ใช่แค่กระบอกเดียวซะด้วยซ้ำทำได้เพียงแค่เฝ้ามองสังเกตการอยู่นอกหมู่บ้านเท่านั้น ด้วยความอยากรู้อยากเห็นจะต้องรู้ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น หมู่บ้านราวๆสักห้าสิบหลังคาเรือน น่าจะมีชาวบ้านอยู่รวมๆร้อยคนยังไม่รวมลูกเด็กเล็กแดงอีกหลายคนและดูท่าทางน่าจะเป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงสังเกตได้จากการแต่งกายที่ไม่เหมือนกับคนพื้นราบแต่ช่วงเวลาสายๆแบบนี้แทนที่ชาวบ้านจะพากันออกไปทำมาหากินหรือไม่ก็เดินเพ่นพ่านให้เห็นบ้าง แต่ที่หมู่บ้านนี้กลับแปลกเพียงแค่เห็นคนแปลกหน้าก็พากันวิ่งเข้าบ้านเรือนของตนปิดเงียบกันหมดแถมยังยิงคนแปลกหน้าที่หลงเข้ามาด้วยตาลำคิดไปถึงว่าอาจจะมีโจรป่าที่อาจจะเข้ามาปล้นรังแกชาวบ้านถึงได้ถูกชาวบ้านโต้ตอบเอาแบบนี้จึงได้ตัดสินใจที่จะอยู่ใกล้กับหมู่บ้านเผื่อว่าจะช่วยอะไรได้บ้างประสบการณ์และฝีมือรวมทั้งวิชาอาคมที่ติดตัวมาก็อาจจะช่วยชาวบ้านให้พ้นทุกข์ภัยไปได้บ้างไม่มากก็น้อย เริ่มโดยการหาต้นไม้สูงใหญ่จะได้ไม่มีใครเห็นได้ง่ายๆมัดห้างขึ้นมา เพราะอาจจะต้องอยู่ที่หมู่บ้านไปอีกหลายวันกว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เสร็จจากมัดห้างก็เข้าป่าหาเสบียงอาหารมาเก็บไว้ ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็มีแต่ความรู้สึกว่าถูกจับจ้องมองอยู่ตลอดเวลาด้วยสายตาของอะไรบางอย่างหรือใครคนใดคนหนึ่งด้วยสัญชาตญาณของพรานประสบการณ์มากแต่ก็มองหาตัวมันไม่เจอก็เลยทำเป็นไม่ได้สนใจคิดว่าหากว่ามีอะไรเดี๋ยวมันจะต้องโผล่ออกมาให้เห็นเป็นแน่ ได้เสบียงจำพวกหมากไม้ป่าและน้ำดื่มมาเพิ่มเพราะว่ามีเนื้อแห้งลมควันอยู่เพียงพอที่จะอยู่ได้อีกหลายวัน ขึ้นไปนั่งพักสังเกตการอยู่บนนั่งห้าง นั่งห้างของตาลำนั้นก็อยู่สูงมองเห็นออกไปได้ไกลถึงชายป่าทางเข้าหมู่บ้าน เพราะไม่ได้มัดห้างขึ้นมาเพื่อที่จะดักยิงสัตว์ป่าแต่เพื่อหลบสายตาจากคนที่ยังคิดว่าอาจจะเป็นพวกโจรป่าจนเกือบจะค่ำๆถึงได้เห็นเฒ่ากะเหรี่ยงคนหนึ่งเดินไปรอบๆหมู่บ้าน แต่ไม่ยอมเข้าไปในหมู่บ้านผิดกับชาวบ้านที่หลบซ่อนตัวอยู่แต่ในเรือนของตนเองไม่ยอมออกมาเสียงหมาเสียงสัตว์ทั้งร้องทั้งเห่ากันเสียงดังลั่นไปหมดตามมาด้วยเสียงปืนอีกหลายกระบอกดังลั่นไปทั่วทั้งหมู่บ้านพอมีเสียงปืนเฒ่ากะเหรี่ยงก็เดินลี่รีบหนีเข้าป่าไปในทันทีผิดปกติที่ไม่ยอมเข้าไปหลบในหมู่บ้านทั้งสัตว์เลี้ยงและหมาที่เห่าหอนเมื่อเฒ่ากะเหรี่ยงหายเข้าไปในป่าก็เริ่มเงียบลงอีกครั้งต้องมีอะไรแปลกๆกับตาเฒ่ากะเหรี่ยงคนนี้เป็นแน่ทำให้ตาลำนึกถึงเฒ่าเขมรที่อยู่ในบ้านเกิดของตนเองเมื่อครั้งสมัยเด็ก พวกผู้ใหญ่และเด็กจะพากันหนีเข้าเรือนปิดประตูกันเงียบทุกๆบ้านในสมัยนั้นเพราะตาเฒ่าเขมรนั่นเป็นคนคลั่งวิชาอาคมจนมันย้อนเข้าตัวเองกลายเป็นสมิงไล่กัดทำร้ายชาวบ้านไปทั่วสุดท้ายก็ฆ่าชาวบ้านตายและกินเนื้อหนังเข้าไปจนกลายเป็นเสือสมิงเต็มตัว กว่าจะมีพระธุดงค์เข้าไปปราบได้ชาวบ้านก็พากันอพยพหนีตายกันแทบจะหมดหมู่บ้าน ตาเฒ่ากะเหรี่ยงนี่ก็ท่าทางไม่ต่างอะไรกันนัก อาจจะเป็นอย่างที่คิดไว้ก็เป็นได้ คืนนั้นทั้งคืนตาลำก็ไม่เห็นตาเฒ่ากะเหรี่ยงย้อนกลับมาอีกเลย อาจจะด้วยเสียงปืนของชาวบ้านเมื่อช่วงค่ำที่ชาวบ้านระวังตัวกันแจ รุ่งเช้าชาวบ้านก็ออกมาเก็บผักเก็บหญ้าหุงหาข้าวปลาอาหารกิน และเดินสำรวจกันไปทั่วรอบๆหมู่บ้าน ไม่มีใครออกไปไหนมาไหนหันซ้ายหันขวาระวังตัวกันอยู่ตลอดเวลาคงจะเหมือนกันกับตอนที่ตาลำเข้ามาเมื่อวานและคงคิดว่าตาลำคงจะหนีไปไกลมากแล้ววันนั้นทั้งวันชาวบ้านได้อยู่กันอย่างสงบสุขไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอตกค่ำทุกอย่างก็เงียบกริบตามเดิมสามทุ่มกว่าก็เห็นตาเฒ่ากะเหรี่ยงออกมาจากชายป่าอีกครั้ง เข้าไปเมียงเมียงมองมองรอบๆหมู่บ้านตามเดิม ไม่ยอมเข้าไปใกล้ ไม่นานนักก็เหมือนว่าจะเห็นอะไรบางอย่างเข้าร่างตาเฒ่านั่นก็พุ่งกระโจนเข้าไปในหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว มองแทบไม่ทันว่าอะไรเป็นอะไร เห็นอีกทีก็ตอนที่ย้อนกลับออกมานั่นแหละเป็นอย่างที่ตาลำคิดเอาไว้ไม่มีผิดตาเฒ่ากะเหรี่ยงนี่เป็นเสือสมิง มันคาบเอาหมูที่ชาวบ้านเลี้ยงเอาไว้ออกมาอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางเสียงหมาเห่าและสัตว์เลี้ยงที่ร้องลั่น ทั้งเสียงปืนก็ดังไล่หลังมาอีกหลายนัด ก่อนเข้าป่ามันก็ยังหันขึ้นมาจ้องมองตาตะลำบนนั่งห้างด้วย ขวาปืนจะยิงก็ช้าเกินไปมันหนีไปซะก่อนเท่านั้นก็ทำให้รู้แล้วว่ามันเห็นความเคลื่อนไหวของตาลำตลอดเวลานั่นเอง ก็คงจะไม่กล้าทำอะไรเพราะว่าตาลำนั้นมีปืนและเป็นคนแปลกหน้าอาจจะเสียท่าหากว่าตาลำนั้นมีของดีติดตัวมาด้วยมันคงจะแอบเข้ามาล่าเหยื่อในหมู่บ้านเป็นประจำหากว่ามีชาวบ้านคนไหนประมาทพลาดท่าก็อาจจะกลายเป็นคนที่ตกเป็นเหยื่อให้กับมัน ตาลำใช้จังหวะที่มันได้เหยื่อไปแล้วปีนลงมาจากนั่งห้าง เปลี่ยนที่ใหม่เพราะมันคงจะรู้แล้วว่าตาลำนั้นอยู่ที่ไหนคิดจะตามเข้าป่าไปก็คงจะตามหามันไม่เจอแน่ชาวบ้านเองก็คงจะหาวิธีฆ่ามันไม่ได้สักทีถึงต้องอยู่กันแบบนี้มาตลอดตาลำซุ่มอยู่แต่บนต้นไม้ที่มัดห้างขึ้นมาใหม่ห่างจากต้นไม้ต้นเดิมอยู่พอสมควรไม่ยอมลงไปไหนมาไหนผ่านไปถึงสามวันสามคืนจนแน่ใจว่ามันคงจะกินเหยื่อหมดแล้ว เดี๋ยวคืนนี้มันต้องย้อนกลับมาหาเหยื่ออีกแน่ ที่เสือสมิงนั่นมันไม่เข้าไปล่าสัตว์ป่ามากินก็เพราะว่าสัตว์เลี้ยงนั้นล่าได้ง่ายมากกว่าด้วยนิสัยของคนที่เป็นเสือสมิง มันจะไม่มีความชำนาญในการล่าสัตว์ป่ามากนัก ตาลำรีบปีนลงมาจากนั่งห้างหมอบซุ่มรออยู่ตามพุ่มไม้ตั้งแต่ก่อนค่ำ กระสุนลงอาคมบรรจุลำกล้องเผื่อว่าจะฆ่ามันไม่ได้ง่ายๆคิดว่ามันต้องมีวิชาอาคมอยู่พอตัวถึงได้กลายไปเป็นเสือสมิงได้ ไม่รู้ว่ามีชาวบ้านถูกมันกินไปกี่รายแล้วผ่านไปสองสามทุ่มถึงเวลาที่มันแอบเข้ามาอยู่เป็นประจำสุดท้ายมันก็เดินดิ่งเข้าไปทางที่นั่งห้างเดิมของตาลำ คงจะดูให้แน่ใจว่าตาลำคงจะลงมาจากนั่งห้างหรือยิงมันไม่ได้ง่ายๆอย่างแน่นอนแต่สุดท้ายมันก็ต้องชะงักเพราะมองไม่เห็นร่างของตาลำอยู่บนนั่งห้างเก่าถอยหลังกรูดเพราะเห็นท่าจะไม่ดีนอกจากที่มันจะต้องระวังปืนของชาวบ้านแล้วยังต้องมาระวังตัวจากตาลำเข้าไปอีกคนถอยออกมาได้ไม่ไกลมากนักก็ต้องกระเด็นหงายหลังลงไปกองกับพื้นกระสุนอาคมของตาลำระเบิดตูมพุ่งเข้าใส่กลางหน้าอกของตาเฒ่ากะเลียง มันร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดลุกพรวดพลาดกระโจนเข้าใส่ตาลำที่อยู่เบื้องหน้า ไม่ต่างอะไรกันกับเสือโจรตรอกเสียงร้องคำรามดังโหกหักหมายจะกระชากฉีกร่างของตาลำออกเป็นชิ้นๆเพราะว่าร่างของมันนั้นได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้วตาลำเองก็ได้แต่ปัดป้องคมเขี้ยวของมันเป็นพันละวัน แม้ว่ามันจะไม่ได้ระคายผิวแต่ก็สร้างความเจ็บปวดได้เช่นกัน ไม่นานเสือสมิงเฒ่ากะเลียงก็ล้มฟุบด้วยพิษของบาดแผลจากคมกระสุนคืนร่างกลับมาเป็นคนอีกครั้งนอนหายใจรวยลินอยู่เคียงข้างกับร่างของตาลำที่นอนหมดแรงอ่อนล้าเสียงปืนที่ระเบิดตูมดังอยู่เมื่อครู่ทำให้ชาวบ้านรู้ว่าต้องมีคนอยู่ใกล้หมู่บ้านเป็นแน่จึงได้รีบพากันถือปืนวิ่งกรูเข้ามาหาทันทีจนมาเจอกับร่างของตาเฒ่ากะเลียงนอนหายใจรวยลินอยู่ใกล้กับร่างของตาลำก็จำได้ก็เลยช่วยกันประคองเอาร่างของตาลำลุกขึ้นมามีชาวบ้านอีกคนเอาปืนจ่อหัวตาเฒ่ากะเลียงนั่นแล้วก็รีบสับไกระเบิดหัวทันทีเกรงว่ามันจะลุกขึ้นมาได้อีก เห็นว่าตาลำไม่มีบาดแผลอะไรก็พากันประคองกลับเข้าหมู่บ้าน ถึงได้รู้ความเป็นมาทั้งหมดว่าตาเฒ่ากะเลียงนั่นก็คือหมอผีประจำหมู่บ้านนั่นเอง เมื่อเหตุการณ์กลับมาเป็นปกติตาลำก็ยังคงอยู่อาศัยที่หมู่บ้านโดยความเต็มใจของชาวบ้านนานวันเข้าก็เกิดชอบพอกับลูกสาวของหัวหน้าหมู่บ้านที่มีอายุห่างกันร่วมสิบปี แต่นั่นมันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรกับทั้งสองฝ่ายที่เห็นดีเห็นงามด้วยตาลำจึงได้ปักหลักมีครอบครัวอยู่ที่นั่นเรื่อยมาโดยความที่เคยไปไหนมาไหนมาทั่วก็เลยเก็บเอาความรู้ความสามารถต่างๆมาพัฒนาหมู่บ้าน จนกลายเป็นหมู่บ้านที่มีความสุขและเจริญมากขึ้นนับตั้งแต่นั้นมา